โครงการต่างๆนี้นะครับมาจากองค์ความรู้นะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 23 ประการ ซึ่งเราได้คัดเลือกแล้วก็ได้นำเอาหัวข้อที่เหมาะกับภูมิประเทศพวกเรานะครับของพี่น้องในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นดุงยางศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตากสินมหาราช เจ้าพ่อพระวอนะครับเจ้าพ่อขุนสามชน แล้วก็เจ้าพ่อโมคคัลละ
1 2 3 โย
รายชื่อมาเลยครับ
นายคำอ้ายพุทธใส
เดินเข้ามาเลยครับ
นางน้อยใจพรหมเมืองครับ โกวิจัย นางหญิง
ท่านประธาน
ปุกจินะ นายจูใจพรหมเมือง นายสมคิดคำมานะครับ อันนี้หมู่ 15
ทำหัวท้าย ให้มีตัวค้ำด้วย คนตัดไม้ช่วยดูหน่อย ตอนนี้ เอาอีกเลย
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอบพระคุณจริงๆครับ ไม่เป็นไร น้ำมันต้องผ่านทางนี้ด้วยครับ พอได้ข่าวว่ายกหินแล้วพวกนี้ ถึงขั้นตอนเลี้ยงหินแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงเนี่ยจะสวยไม่สวยนะครับจะแข็งแรงไม่แข็งแรงนะครับอยู่ที่การกำกับ
ส่งมาข้างในส่งต่อไปก่อนครับ ใส่ขอบนะครับใส่ขอบ ใส่ขอบ สุดยอดสุดยอด ช่วยกันยกคนหินคนกำสุดยอดละเรียงขอบสวยๆเลยนะครับเรียงขอบ เรียงขอบสองข้างนะครับ เหมือนมา